สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับขนมปังเปียนะคะ ขนมปังลูกเกดเนยสดนะคะ ใส่น้ำนะคะลงในอ่างผสมค่ะ นมค่ะ ไข่ไก่นะคะเราจะตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบห้ากรัมค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ นมผงสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะ ส่วนของนมผงนะคะ สามารถตัดออกได้เลยนะคะ ถ้าไม่มี ผสมหรือนวดให้เข้ากันจนหมดผงแป้งค่ะ สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดได้นะคะ เมื่อแป้งรวมกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ เราจะใส่เนยนะคะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ นวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะ แป้งจะหายแฉะนะคะ นวดแป้งนะคะจนเนียนนุ่มมือดีนะคะ ยืดหยุ่นดี เราลวกแป้งให้เป็นก้อนนะคะ แล้วเราจะพักแป้งนะคะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ อากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง อากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราจะมาแช่ลูกเกดเทน้ำเดือดลงในลูกเกดให้ท่วมค่ะ จากนั้นนะคะ แช่เอาไว้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยแล้วซับให้แห้งค่ะ แป้งครบเวลาแล้วนะคะ แบ่งนะคะเป็นแปดก้อนนะคะ ก้อนละห้าสิบกรัมค่ะ เมื่อแบ่งแป้งครบแล้วนะคะ ไล่ลมนะคะ จากนั้นครึ่งกลมค่ะ วางเรียงเอาไว้นะคะ คลุมผ้าค่ะ พักเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เรามาขึ้นรูปกันนะคะ อันนี้ก็คือลูกเกดนะคะ ที่เปิ้ลแช่น้ำเอาไว้นะคะ สะเด็ดน้ำ สับให้แห้งดีนะคะ กระทงรองอบที่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นกระทงยาวนะคะ ยาว สิบสี่ เซนนะคะ กว้าง ห้า เซนแล้วก็สูงประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ หยิบก้อนแรกขึ้นมานะคะ เราจะรีดนะคะ ให้ยาวประมาณ สิบ เซนนะคะ โดยประมาณ จากนั้นนะคะ เราจะตัดเป็น สามส่วนนะคะ เราจะถักเปียนะคะ ถักเปียให้ได้แบบนี้นะคะ เก็บปลายให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะวางบนกระทงค่ะ เสียบลูกเกดนะคะ ไปตามร่องที่เราถักเปียนะคะ เราก็โรยลูกเกดไปตรงข้างๆด้วยนะคะ จะได้มีลูกเกดเยอะๆนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เตาอบวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะ เราจะใช้ไข่ที่เหลือนะคะ ผสมกับนมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าอบได้เลยค่ะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks หรือส่งดาวใน Facebook ค่ะ ขนมปังอบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลย จากนั้นนะคะด้านบนนะคะเราจะทาด้วยนมบางๆนะคะ ทันทีค่ะ เมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ต้องรอให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ ก่อนที่จะทาเนยด้านบน ถ้าอากาศร้อนสามารถทาเนยผสมหรือมาการีนได้อันนี้แล้วแต่นะคะเมื่อเราทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เราก็โรยน้ำตาลด้านบนค่ะ นุ่มฟูเบา น่าทานมากๆเลยนะคะ